ฉีด botox บ่อยๆ ดีจริงๆ หรือเปล่าไปฟังกันค่ะ ทุกคนคงรู้จักว่า botox เป็นตัวลดริ้วรอยที่นิยมที่สุดในตอนนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากลดริ้วรอยแล้วหน้าเด็กตลอดไปเนี่ย เราต้องฉีดบ่อยๆ แล้วมันจะดีจริงหรอ จริงๆ botox นะคะ เป็นตัวยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ จะมีฤทธิ์อยู่ได้นาน 4-6 เดือนค่ะ ก็แนะนำให้ประมาณนั้นเลยว่า 4-6 เดือนแล้วค่อยซ้ำค่ะ การฉีด botox บ่อยๆ มากจนเกินไปหนึ่งเลยเสี่ยงดื้อยาค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย botox เนี่ยเป็น toxin หรือว่าสารพิษนะคะ ที่ค้นพบแล้วมาฉีดให้ร่างกายเราเนี่ยยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อไม่ให้หดตัว แล้วเกิดเป็นริ้วรอยค่ะ การที่ toxin หรือว่าตัวพิษเนี่ยเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็จะเกิดการกระตุ้นค่ะ ให้ร่างกายสร้างสารต่อต้านได้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ฉีดบ่อยจนเกินไปค่ะ แนะนำ 4-6 เดือนพอค่ะ